สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องแบมจะพาลดรอบเอว ลดหน้าท้องสร้างร่องสิบเอ็ด ใครที่อยากมีเอวเอส มีร่องสิบเอ็ด มีหน้าท้องลีนกระชับ ทำท่าออกกำลังกายตามน้องแบมนะคะ ท่าแรกท่านี้เลยจ้า เน้นลดไขมันรอบเอว ลดเอวข้าง ใครที่อยากลดเอว หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว ลองทำท่านี้ดูนะคะ ฝึกเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ เราจะเริ่มต้นทำที่ สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง เพิ่มจำนวนเซตขึ้นนะคะ ทุกคนคะ ทำง่ายๆ ออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์ เราก็สามารถที่จะมีหุ่นที่ดีได้ เรามาต่อท่าที่สองนะคะ ทุกคน ท่าที่สองเป็นการเน้นลดหน้าท้อง ลดหน้าท้องแบบเร่งด่วนนะคะ ทุกคน ใครที่มีปัญหาพุงหนา พุงหมาน้อยลดยาก ทำท่าที่สองได้เลย ท่านี้นะคะ ทำทีละข้างนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครที่ถนัดทำสลับข้างก็ทำนะคะ เรามาต่อท่าที่สามจ้า ท่าที่สามก็ได้ เอวเอส ร่องสิบเอ็ด หน้าท้องลีนกระชับค่ะทุกคน สำหรับท่าที่สามนะ ทำทีละข้างเหมือนเดิมค่ะทุกคน มาต่อท่าที่สี่ ท่าที่สี่เน้น เอวเอส ค่ะทุกคน ท่านี้ได้ เอวเอส ร่องสิบเอ็ด ถ้าทำทุกวัน ท่านี้จะทำให้เรามี เอวเอส แล้วก็ร่องสิบเอ็ด สวยมาก ทำทุกวันนะคะทุกคน สม่ำเสมอได้แน่นอน มาต่อท่าที่ห้า ท่าที่ห้าก็เน้นลดหน้าท้อง ท้องบนท้องล่างนะคะทุกคน เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ การเกร็งหน้าท้องจะทำให้หน้าท้องของเรากระชับไวนั่นเองค่ะทุกคน อย่าลืมเกร็ง เกร็งให้ได้หายใจเข้าออกให้เป็นนะคะทุกคน มาต่อท่าที่หก บิดเอว เอวเอส นะคะทุกคน บิดไปบิดมา เอวเอส ก็มานะคะทุกคน บิดบิด บิดไปบิดมานี่แหละค่ะทุกคน บิดไปด้วย เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ เรามาต่อท่าที่เท่าไหร่ทุกคน การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ท่านี้ได้ทุกส่วนเลย ได้ทุกส่วน แต่ส่วนที่จะเห็นชัดได้คือก็คือหน้าท้องกระชับ แล้วก็ เอวเอส นะคะทุกคน อ่า ท่าต่อมา ท่านี้ได้เน้นๆเลย แต่ว่าจะ จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ทุกคนสำหรับท่านี้เนาะ มันเหนื่อยมากเลย แต่ทุกคนก็ลองทำตามดูได้นะคะ ทำตามได้เลยค่ะ อ่า ไม่ได้ยากเลย อ่ะ เรามายืดเหยียดตอนตบท้ายการออกกำลังกายผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ถ้าทุกคนอยากได้ผลลัพธ์ทุกคนอย่าลืมทานโปรตีนทั้งก่อนและหลังออกนะคะ